ครับ เกณฑ์ห้วยยางสปอนเซอร์ได้นะครับเดี๋ยวจัดมาใส่ เวฟ110ขอตรงเวฟ110นะครับ นี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเพื่อนได้ฟังเสียงครับ
คลิปหน้ามาดูคลิปออกตัวนะครับ
เอาละเอาละ เขาจะด่าเขาจะด่า
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
โอเคนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ArmyRacing อีกแล้วนะครับ ก็ มีคนดังนะครับ มาให้รีวิวรถนะครับ ช่องฮารัตนะทุกคน วัยรุ่นมันหนองนะโคตรสุด วัยรุ่นทรงเซนู่นนะครับ มันอยู่นู่นนะ มันก็รีวิวรถผมเหมือนกันนะครับ ก็ ดูทรงเซนะครับ เต็มระบบเซ็งตลอนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนแต่งมันคิดอะไรอยู่นะครับ ทุกคน ก็ให้ดูอะไรอีกล่ะ ดู อะไรดีชิ้นแรกได้ไหม เสียงแรกครับทุกคน ก็ ดูชิ้นแรกเลยนะครับบัว ล้อนะครับล้อบันไซนะครับ 1.2 มั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยาง 45/90 นะครับ จานก็ จานเวฟ125นะทุกคน ดุมน่าจะดุม125นะผมว่าพ่นสีดำนะ ดำดุครับดำดุ ก็ น็อตพอสนะครับ แกนล้อ อย่างเอานะผมว่า นี่ก็เป็น ปั๊มเดิมครับทำสี นี่มาดูอันนี้ทุกคน โคตรเท่ดูมันทำนะดูมันทำนะครับ ดูตรงนี้ รถเซง เจอได้ครับเจอได้ครับ เดิมๆนะทุกคน อะไรอีกนะ ก็มาตอนกล้องเหรียญครับนี่ กล้องเหรียญตัวสั้นนะครับ ไม่มีอะไรนะ ดูเครื่องมันก็พ่นนะทุกคน สติกเกอร์ก็นะครับ สีผมว่ามันน่าจะทำเอานะทุกคน นะครับ ก็ ดูครับสภาพรถมัน เฮ้ยมีรถมาครับ โอเคนะทุกคนก็ รถผ่านไปแล้ว ดูชิ้นต่อมานะครับชุพอตนะครับ นี่270นะครับผมไปถามมันมาแล้ว เดี๋ยว ก็เป็นดุมย่อครับ น่าจะของอ้นคลินิกนะผมเห็นมันถ่ายมาให้ดูอยู่ ว่าอะไรอีกล่ะก็ไม่มีอะไรครับก็เบาะ อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้อยู่ในวงการรถเซ็งนะครับผมไม่รู้ ผมน่าจะเข้าไม่ถึงนะทุกคนคนอื่นอาจรู้จัก แต่ผม ไม่รู้จักนะครับ นี่มาดูทรงรถ นี่ ทรงรถประมาณนี้นะครับ ถอดกระจกก่อนให้เฟี้ยวเลยนะ ล้อ 1.2 ครับหน้าหลัง มาดูยางกัน ยาง 45/90 นะครับ ลายไฟนะยางหลังก็แบบครับ 45/90 เหมือนกันครับ 45/90 หน้าหลังเลยนะยางนะโชคหลัง 270 ข้างหน้าโหลดจำแกนนะมันว่า อย่างเอา ก็ดูอะไรอีกล่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ งบประหยัดนะอาร์มก็อาร์มเดิมพ่นสีเอานะครับ เดี๋ยวอัปเดตอะไรใหม่เดี๋ยวมาแนะนำให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันมันหมกอะไรไว้ เมื่อกี้ ผมก็รู้ไม่รู้นะครับผมดูไม่เป็นนะทุกคนดี มีอะไรครับ นี่ จังสวยนะทุกคน ตำรวจเจอก็จับได้นะครับ ล้อเล่นครับ นี่ ท่อ โคตรเอานะครับทีนะครับก็มาดูขาตั้งนะขาตั้งก็ตัดเอานะสเตอร์เบอร์อะไรวะ หน้า14ครับหลังประมาณเท่าไหร่นะ หลัง26ครับทุกคนโคตรเล็ก นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะทุกคนมาฟังเสียงท่อกัน ท่อเดิมนะครับแบตมันก็ไม่ใส่นะครับ ฟังกัน ฟังเสียงครับฟังเสียง ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวเวฟ110ครับแต่งไม่เยอะนะงบประหยัดนะทุกคน ก็ ขาตั้งขึ้นยากว่ะ เกือบลืมผ้าแล้วครับทุกคน อยากเจอจังเลยครับพี่ คุณเป็นใครครับ
ถ้ามีใครอยากให้รีวิวคันนี้เดี๋ยวจัดให้ครับเป็นเวฟ110ทรงตลอเชงดำดุครับ นะครับ มา ดูที่เวฟ125ครับ สเต็ปเท่าไหร่ครับคันนี้
54ครับ54ครับ
หมกครับไม่ใช่ไม่ใช่
54ครับ
ไม่ใช่ครับ สวม
ลูกเดิม54 ครับ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อกันเลยครับ ยังไม่ลงครับ
เอา54ครับ
คุณลองสตาร์ทให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับ
ครับ เกณฑ์ห้วยยางสปอนเซอร์ได้นะครับเดี๋ยวจัดมาใส่ เวฟ110ขอตรงเวฟ110นะครับ นี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเพื่อนได้ฟังเสียงครับ
คลิปหน้ามาดูคลิปออกตัวนะครับ
เอาละเขาจะด่าครับเขาจะด่า